สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะ และสนามในวันนี้ก็จะเป็นของ Noxus นะ ได้ HP ของ Little Legend ฮะ เป็น 115 อ่ะ และก็หลุดไป1คนนะครับ รวมทั้งก็เหมือนจะมีคนไม่พอใจกับเอฟเฟกต์ของสนามวันนี้ด้วยนะครับ ก็ทำให้อาจจะเล่นกันไม่ครบ8นะฮะ Augment ฮะ อันแรกออกมาเป็น 1 2 3 Healing Orb แล้วก็ Bronze Ticket นะฮะ ได้สุ่มฟรี 1 ครั้ง เมื่อสุ่มครบ 4 ครั้ง ซึ่งน่าสนใจฮะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะ 1 2 3 ผมไม่เอานะฮะ ได้เป็น Silver Spoon ได้ XP 10 หน่วย ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ พอใช้ได้สำหรับ Augment ระดับ Silver และมาในตอนแรกเลยนะครับ ก็ได้เปรียบอยู่นะอ่ะผมว่าผมจะไม่สุ่มนะ Bronze Ticket ผมจะข้ามไป ผมอยากจะไปเลเวล แล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นตัวแพงกัน ซึ่งเดี๋ยวลองดูฮะว่ามาเป็นตัวไหนครับ รอบนี้ฮะไปเวล 5 ได้เลยนะเนี่ยปะตัวเยอะกว่า 2 ตัวนะครับ อาจจะยิงยาวในช่วงต้นเกมนะ แต่ไอเทมเราก็พอมีละ เดี๋ยวหาไอเทมแทงครับ ไม่น่าติดปัญหาอะไร ยาวไปฮะต้นเกมยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เป็น 4 Challenger อยู่ มีซอนขั้นหนึ่งครับ ก็ใช้เป็นเวอร์วิกฮะคู่กับซิงฮะ ชนะไปครับ เริ่มมีตัว 3 บาทโผล่มาบ้างนะฮะ แต่ผมว่าผมไปแบบนี้ไปก่อนดีกว่า แล้วเราจะเก็บเงินอยู่ที่ 10 บาท ตอนนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ แท้ง 3 ตัว damage 2 Challenger ขั้นที่ 2 ด้วยซามิล่าก็ damage ดีนะครับ จิงก็ได้ damage ดี มันก็ยิงยาวได้อยู่ครับ ส่วนไอเทมฮะ เราหยิบเป็นเสื้อแล้วกันนะครับ เผื่อไว้ทำเป็นไททัน หรือว่าเป็นไอเทมแท้งก็ได้ อ่ะโอเคฮะ รอบนี้มีนิโคมา น่าหยิบมาแท้งเหมือนกันฮะ แต่เดี๋ยวเราจะข้ามไปผมอยากเก็บเงิน 20 แล้วเดี๋ยวหาตัว 4 บาท 5 บาทเล่นกัน รอบนี้ครับเจอกับทีมที่ออกไปแล้วนะฮะ หลุดไปแล้วข้ามไปครับ โอเคฮะ อยากไปเวล 6 จังเลย ใช้เงิน 16 บาทไปดีไหมเนี่ย ไปก่อนได้เจอก่อน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเงินเป็น 30 แล้ว ก็ถ้าชนะรอบนี้ฮะเราก็จะมีเงินเก็บเป็น 30 นะครับ แต่ถ้าแพ้ไม่เป็นไรฮะเรามีเซ็ตขายได้อยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวฮะในรอบนี้เจอคาม่าใส่เทมมาแล้ว ก็เรียบร้อยเลย สุดท้ายก็เก็บเงิน 50 อยู่ดีนะฮะอ่ะรอบนี้ฮะได้ 2 ดาวขึ้นมา 1 ตัว ดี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 ส่วนไอเทมครับออกมาเป็นถุงมือมีเป็นตัวครับเอามาขายเก็บเงินฮะแล้วก็ตัวอีกแล้วอ่ะโอเคได้เสื้อมาตัวนึงฮะได้ดาบมาเอ้าโอเคฮะสวยเลยครับไอเทมแบบไม่ซ้ำกันเท่าไหร่แม้ว่าไอเทมแท้งมันจะน้อยไปหน่อย 50 บาทเรียบร้อยฮะเงินของเรานะครับตอนนี้จิงมาอีก1ตัวนาฟิลิก็มาเป็น2ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าผมจะเล่น Challenger แหละเดี๋ยวรอ4บาทมาฮะ Challenger 4บาทก็ฟิโอรานะมีไททันพร้อมนะครับขาดผ้าคลุมทำเป็น Bloodthirst ส่วนเดมาเซียเดี๋ยวเปิดไม่เปิดไว้ดูกันอีกทีฮะมันยังมีไคสะก็ปั้นได้เหมือนกันซึ่งดูจากไอเทมก็อาจจะพร้อมกว่าด้วยฮะได้ซีเวลกัตเลตได้มาเป็นโชจินส่วนความเร็วก็มี Challenger อยู่แล้วนะฮะ augment ที่2ฮะมีรีคอมเนาะแต่เรามีแต่ตัวถูกๆอ่ะ1บาท2บาทไม่คุ้มเลยที่จะเอามาเล่นสุ่มทิ้งไปนะครับอ่ะจีเวลโลตัสฮะแต่ขั้น1ไม่เอาเอาเป็น XP และออกมาเป็นอาเฟลิออสฮะ โอเคฮะไม่เร็วเลยนะครับกันเดอร์เราก็มีอยู่แล้วจากจริงกุนซูก็มีอยู่ละ IE ก็มีด้วยนะครับโอ้จะขาดก็แต่ตัวแท้งนะอาจจะต้องทำบาซันมาแทนนะครับถ้าจะย้ายทีม ผมทำไอเทมให้ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฟิโอราจะมาเมื่อไหร่และไคสาจะมาตอนไหนนะครับ4บาทตัวนี้มาแล้วก็เล่นไปเลยอ่ะรอบนี้ครับเจอกับน็อกซัสนะคาตา2ดาวครับโดดมาล้วงฮะขนาดไม่มีไอเทมเอาเฟเราก็จะตายอยู่แล้วฮะเรียบร้อยครับ3บาทล้วนๆแต่ไม่มีตัวที่น่าใช้เลยนะ ตอนนี้อยากได้ทาริกฮะจะได้เปิดทากอนแล้วก็ได้ตัวแนวหน้าฮะผมเก็บคาซาดินไว้เปิดบาสตันอยู่เหมือนกันและในรอบนี้ฮะก็เจอกับฟิโอรานะฮะ Challenger ไอเทมอยู่ที่ป๊อปปี้ครับอาจจะฝากไว้ก่อนเดี๋ยวให้ฟิโอราแน่ๆเลย สำหรับไอเทมฮะเดี๋ยวเราเอาเป็นไอเทมแท้งบ้างดีกว่านะฮะ Sunfire Cape น่าจะต้องมีไว้ลดฮิว แต่ตัวแท้งหลักๆเรายังไม่มีเลยนะฮะมีแต่นาฟิลีที่ขึ้น2ดาวเวอร์วิกยังไม่2เลยฮะจะได้มาแท้งไปก่อนและนาฟิลีนี่ดูเหมือนจะไม่ใช่แท้งด้วยนะเป็นตัวตีนะฮะตัวตีเพราะงั้นเดี๋ยวแปะไอเทมให้เวอร์วิกแล้วกันฮะ Sunfire Cape ต่อไปครับเจอกับไคจูฮะใส่มา2ตัวเลยฮะโชกัดขาดอีกตัวหนึ่งฮะจะขึ้น3ดาวฮะก็น่าจะไปทางวอยแล้วก็ลูเซอร์นะแล้วยังเลเวล5อยู่นะครับน่าจะสุ่มหาตัวอยู่ไม่ได้ลงเลเวลเท่าไหร่ฮะชนะไป โอ้โหมาอยู่ตัวเดียวมาจนจะ3ดาวแล้ว <laughs> โอเคผมเก็บไว้เปิดเป็นดาเคนก็ได้นะฮะเวลาตายมันก็ส่งพลังให้เพื่อนได้นะฮะรอบนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น Strategist นะฮะได้มา3ตัวแล้วก็จะได้เปิดเป็นขั้นที่2ใช้ไปก่อนฮะทาริกมันยังไม่มาเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวที่ไม่ใช้ฮะ Challenger ก็ไม่ขึ้น2ดาวเต็มไปหมดมีตัวเดียวที่ขึ้นฮะ และ AP มันให้ heal ของอาเฟ <laughs> ไม่ค่อย work นะถ้าจะเล่น Strategist นะฮะแต่ก็ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน เพิ่งจะ2ดาวฮะจิงอ่ะจิงเป็น gunner นะฮะก็เอาขึ้น2ดาวไปอาจจะไป gunner ขั้นที่2ก็ได้ฮะ ส่วนไอเทมในรอบนี้ฮะได้เสื้อเกราะมาอีก1ตัวครับน้ำตา1อันน้ำตาเยอะแยะเลยฮะไม่ได้ใช้ <laughs> อ่ะมีเป็นเจสมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาเจสมาช่วย buff แล้วกันนะฮะเป็น buff ความเร็วการโจมตีเตรียมที่จะไป gunner 4ฮะ โอเคฮะทาริกอยู่นี่หมดเลยครับทีมนี้ก็ไคสา2ดาวเรียบร้อยละโอ้โห นี่ขนาดเราโรแต่เวลนะฮะไม่ค่อยได้สุ่มเท่าไหร่แต่เขาได้สุ่มฟรีมาเป็นอักเบนนะฮะก็อาจจะทำให้สุ่มเจอ2ดาวได้ง่ายนะฮะ ก็แปลว่าอาเฟก็จะมีคนเล่นนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เก็บทาริกไว้เดี๋ยวน่าจะไปทางอาเฟเหมือนกัน ก็ไม่แน่ไม่แน่อาจจะต้องไป5 บาทนี่ครับถ้าอาเฟเราแบบ1ดาวอย่างนี้ก็ไม่ไหวอะอักเมนฮะดูเหมือนว่าไม่มีอะไรน่าสนใจเท่ากับสุ่มฟรี15 ครั้งของเคทลินครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ไปสุ่มนู่นครับตอนเวล8เวล9นะตอนนี้ก็อดทนไว้ก่อน มาก่อนตัวไม่2ดาวก็แตกเหมือนกันนะฮะรอบนี้ครับเจอกับน็อกซัสครับ2ดาว damage ของเราก็จะมีแค่จิงนะฮะแต่ไม่มี item ฮะ item อยู่ที่อัลเฟริออสและตอนนี้ตีไม่เข้าฮะแพ้ไป มาไม่ซ้ำเลย <laughs> ตอนเล่นเวอร์วิกไม่มาฮะตอนนี้ไม่เล่นแล้วนะครับ ต้นเกมชนะยาวๆฮะตอนนี้ก็น่าจะแพ้ยาวๆแล้วนะฮะ รอบนี้เจอกับวอยครับมีสัญลักษณ์วอยมาด้วยฮะและโชว์แก่น3ดาวนะฮะมาซาฮาด้านหลังก็3ดาวก็ไม่ไหวฮะแพ้ไป ไอเทมครับได้เลือกคู่ที่2นะฮะมีตัว5บาทมีอาลิมาน้ำตามาพร้อมนะฮะหายแน่ๆเลยเดินไปแบบนั้นเรียบร้อยครับเอาแก๊งแพงครับยังอยู่ฮะนึกว่าหายไปละมาจัดมาครับตอนนี้ก็ได้4 gunner แล้วนะฮะน้ำตาพร้อมแต่ไม่มีดาบ แปะไปฮะ4 gunner นะครับมีทาริกมาช่วยแทงด้านหน้าฮะผมลดไอ้นี่ไป Strategist นะครับไม่ค่อยมีผลอะไรกับเราแต่จะมีผลกับแก๊งแพงฮะที่ได้ AP มากขึ้นนะซึ่งตอนนี้ต้องการแทงมากกว่านะฮะอยากเปิดบาซันจังเลยทาริกเนี่ยเพิ่งจะมาลด Strategist ไปแล้วกันนะฮะไม่เปิดขอบาซันขั้นหนึ่ง ซึ่งก็เชื่อว่าตอนนี้ก็ยังยืนไม่ไหวฮะ1ดาวกันล้วนๆฮะมีนาฟิลิ2ดาวครับก็ตายส่ง buff ให้เพื่อนเฉยๆนะฮะเวลา skill ก็จะได้หมามาช่วยตีเท่านั้นเองนะครับเรียบร้อยไม่ไหว เวล8ครับแต่มีแต่ตัว3บาทถ้าตอนนี้ <laughs> โอเคผมอดทนไว้ไปสุ่มเวล9แล้วกันนะฮะแต้มเรายังไหวอยู่ ค่อนข้างเกลือเลยฮะและในรอบนี้ก็เจอกับจาวาน2ดาวครับโอ้โหเราได้เป็นตัวแรกแล้วก็มาแค่ตัวเดียวไม่2ดาวให้เลยครับโอ้โหจบฮะจบ อ่ะได้นาซัตมาตัวฮะทาลิกตัวที่2ครับคือเกมนี้ผมมีแค่นาฟิเลียที่ดูดีสุดละ <laughs> แต่เอามาแบกตอนนี้ไม่น่าทันนะฮะไม่น่าไหวด้วย Challenger เราโละไปหมดแล้วฮะส่วนดักคินเดียวเราก็ไม่แน่ใจว่าจะไปขั้นที่2ไหมตอนนี้ต้องการเงินมากเลยครับต้องการเงินไปขึ้นเลเวลแล้วก็สุ่มหาตัวแพงมาเล่นแล้วฮะไม่ไหวละ1ดาวทีม อ่ะได้เงินมานิดหน่อยฮะผมอยากไปเวล9ที่รอบนี้เลยได้ดาบมา1อันทำโชจินให้แก๊งแพงได้นะฮะหรือว่ามานี่ก็ได้ฮะให้เสร็จเป็นตัวตัวหนึ่งก็คือ Giant Slayer ฮะตัวนี้มีโชแกตด้วยฮะมีวอยก็คุ้มค่าที่จะทำ Giant อยู่ ส่วนที่เหลือฮะมันก็จะเป็นไอเทมแทงนะ Protector Wow นะครับและก็ไปที่เวล9ครับเรามีสุ่มฟรีกับเงิน22บาทหาตัว5บาทเล่นดีกว่า อ่ะลองเปิดขั้น2ครับรอดไม่รอดครับมันก็ได้พลังโจมตีมากขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ติดแนวหน้าฮะแนวหน้าของเราค่อนข้างที่จะบางเลยแล้วในรอบนี้ฮะเจอกับน็อกซัตนะครับเปิดทีโอเวอร์น่าจะมาเก็บเงินฮะมีคาตาลีน่าฮะคาตาลีน่านี่สุ่มเปลี่ยนไอเทมทุกรอบนะฮะอาจจะหวังพึ่งยากหน่อยและอีกตัวหนึ่งฮะก็เอ็กโคฮะเอ็กโคไอเทมสวยมันเลยอะแต่ยืนไม่ไหวครับโอเคชนะไป ไซออนดีกว่ามากลับมาทีม5บาทของเรา <laughs> ในเมื่อมันสุ่มไม่เจอนะเอาไฟครับเอาไฟอีกหนึ่งตัวจะ2ดาวฮะส่วนเซจูนี่ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เอาขึ้นมาบูสเตอร์มันได้เลือดเฉยๆครับบางทีผมก็เล่นบางทีผมก็ไม่เล่นนะข้ามไป โมดิไคเซอร์สเลเยอร์นะครับดูจากไอเทมแล้วไม่ work ฮะเอาเฟดีกว่าเอาเฟ2ดาวแล้วก็เบลเวตครับไอเทมเซตเดียวกับเอาเฟได้นะฮะ K'Sante ก่อนดีกว่าฮะเอาแท้งมาก่อนได้บาซันกลับคืนมาแต่ตัวแพงกว่า ไฮเมนิเกอร์ครับอาจจะไม่ได้ดึงนะฮะเพราะว่าถ้าดึงมาเราก็ไม่มีตังค์ซื้อป้อมอีก skill ป้อมค่อนข้างแพงตอนนี้ตังค์ซื้อตัวยังแทบจะไม่มีเลยนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับ Sorcerer ฮะก็เป็นไคสะ Sorcerer มีฮากอน3ตัวครับก็เป็นขั้น2นะอ่ะเรียบร้อยครับชนะไป โอเคฮะเดี๋ยวลองดึงไฮเมนิเกอร์มาครับเผื่อได้2ดาวอาจจะเอาลงไปดองตัว5บาทนี้ก่อนนะ K'Sante ฮะตัวที่2ครับรอขึ้น2ดาวฮะหมดแล้วฮะตังแต่ก็ยังจะสุ่มฮะไฮเมนิเกอร์มาตัวที่2เหมือนกันนะเอาไงดีไงดีไงดีขายทาริกดิ <laughs> อ่ะผมจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นนี่ฮะตัว4บาทเนี่ยมาแท้งนะครับไฮเมนิเกอร์ไม่มีตังดึงอ่ะถ้าดึงจริงๆก็ต้องโลกันเนอร์ ข้ามไปแล้วกันนะครับผมว่า ตอนนี้ทาก้อนเราหายไปครับไม่เป็นไรเอาเชนดีกว่านะครับ skill ดีกว่าได้โล่สร้างให้เพื่อนได้ครับก็ให้ตัวแนวหน้าได้เหมือนกันนะฮะให้ยืนได้นานมากขึ้นครับรอบนี้ฮะเจอกับบอยครับโชแกต3ดาวและเรามีใจแอนฮะเจาะได้สบายเลยชนะไปฮะ ไอเทมครับได้เลือกคู่ที่2นะฮะก็เดี๋ยวหยิบเป็นตัว5บาทสักตัว <laughs> ดูจากไอเทมแล้วครับมันไม่ค่อยมีไอเทมน่าสนใจเท่าไหร่เลยอ่ะเอาเป็นไลท์แล้วกันนะครับได้มาเป็น Last Whisper อย่างน้อยได้เจาะก่อฮะอาเฟเราจะได้แบบว่าตีง่ายขึ้นนะฮะส่วนแก๊งแพงครับจริงๆก็น่าหยิบนะแต่ไม่มีไอเทมเร่งมานานฮะตอนนี้เราเน้นอาเฟก็เดี๋ยวให้อาเฟเป็นแบกแล้วกัน K'Sante ฮะ2ดาวฮะแก๊งแพงนี่ไงมาอีกตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมขายทาริกทิ้งไปตังยังไม่พอก็เดี๋ยวรอลุ้นรอบนี้ฮะชนะไม่ชนะนะฮะชนะก็ได้บาทหนึ่งมาดึงแก๊งแพง รอบนี้ครับเจอกับไอโอเนียฮะเน้นไปทางคาม่าครับมีอินโวเกอร์ขั้นหนึ่งฮะแต่ blue buff ไม่มีฮะ skill อาจจะไม่ได้รวดเร็วมากซึ่งดูแล้วอาจจะไปเน้นทางอาริในช่วงท้ายเกมนะครับเพราะตัวคาม่าไม่ได้มีมากเท่าไหร่ ไลฟ์มานะครับ ตัวที่2วันนี้น็อกซัสนะก็แจกไอเทมนะฮะทำความเสียหายนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมเอาลงไปดีกว่าลด gunner ลงเหลือแค่ขั้นเดียวนะครับก็จะมีไลท์มาช่วยแจกไอเทมให้อีกนิดหน่อยไปเหลือแค่ขั้นเดียว4บาท5บาททีม เอา2ดาวเฉยสุ่มเล่นช้าไปหน่อยฮะขึ้นไม่ทันในรอบนี้ครับก็ไปรอบหน้าฮะรอบนี้ครับเจอกับ Sorcerer ฮะไคสะ Sorcerer ส่วนอเฟริออสมีเป็นแวนฟิชเชอร์ครับเปิดมาคู่กับนิล่าฮะมีนิล่าอยู่ตัวหนึ่งเรือมาครับทำ damage ได้ไม่เท่าไหร่ฮะเป็น damage เวทนะครับแต่ไอเทมเป็น Last Whisper กะมา support อเฟริออสเฉยๆเห็นเป็น gunner เหมือนกันนะฮะก็ไม่ไหวฮะเรียบร้อยแพ้ไป K'Sante อีกตัวหนึ่งครับ ส่วนอเฟริออสนี่ไม่มีแวว3ดาวเลยนะ มีคนเล่นซ้ำนะครับ ท้ายๆเกมผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเบลเวตแทน อ่ะโอเคฮะ มาลองดูไอเทมฮะ 20 แต้มสุดท้ายแล้วตอนนี้ <laughs> แพ้อีกได้ไม่กี่ครั้งนะฮะ เดี๋ยวเอา Adaptive Helm แล้วกันครับ มาช่วยเร่ง mana ให้กับแก๊งแพงนะฮะ มันจะได้ mana 10 วิทุกๆ 3 วินาทีนะครับ skill จะได้ออกเร็วหน่อยแม้ว่าจะไม่แรงนะ อ่ะอารีมาครับ K'Sante อีกแล้วอ่ะ โอเค ผมว่าผมมีลุ้นกับ K'Sante โอ้แก๊งแพงก็มาเอช็อกก็มาอีกแล้วนะครับมาครับทีม5บาทเหมือนเดิมฮะในเมื่อมันสุ่มไม่ค่อยจะเจอตัวอะไรดีๆก็เล่นทีม5บาทมันไปเลยกะจะปั้นอาเฟริออสสักหน่อยอาเฟริออสมาแค่นี้นะฮะ แย่จัดรอบนี้ครับเจอกับน็อกซัตฮะทำเป็น TH ขั้นหนึ่งฮะ TH ตอนนี้25 stack แล้วฮะไม่ชนะสักทีมีเอ็กโคเป็น3ดาวครับก็ไม่ไหวฮะไม่ได้ดูสมบัติเลย เบลเวตครับตัวที่2ฮะโอเคเก็บไว้เก็บไว้ในเมื่ออาเฟมันไม่ค่อยมาฮะก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบลเวตนะเดี๋ยวรอ2ดาวก่อน โอ้เบลเวตอยู่นู่นฮะ2ดาวเรียบร้อยฮะอาลีก็2ดาวแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้ปั้นตัวแบกเป็นใครก็ซ้ำไปหมดเลยครับไม่มีแววจะ3เลยฮะตัวแบกผมแล้วในตอนนี้นาซัตโดนลุมเต็มครับแนวหลังก็ได้ฟรีนิดหน่อย skill อาลีมาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เก็บแนวหลังไม่ได้ฮะชนะไป ไอมินิเกอร์ครับมารัวๆเลยวันนี้แต่ไม่มีตังค์อ่ะ ก็ดึงมาดองไว้ครับจะได้หาตัวที่ต้องการได้ง่ายมากขึ้นฮะรอบนี้ครับเจอกับซอสเลอร์ฮะไคสาซอสเลอร์ skill ไลท์มาฮะแจก item ไปนิดหน่อยครับให้กับเบลเวตฮะเบลเวตได้ item มาแต่ก็ยืนไม่ไหวอยู่ดีมีแค่นาซัตที่แทงไหวอยู่คนเดียวฮะตอนนี้ดีหน่อยด้านหลังได้ฟรีครับชนะไป ได้เลือก item คู่แรกนะฮะก็เดี๋ยวหยิบเป็น K'Sante แล้วกันฮะลุ้นๆ3ดาวขาดอีก3ตัวเท่านั้นนะ ส่วน item ยิงกระจายก็ไม่รู้ให้ใครแปะให้แก๊งแพงไปแล้วกันนะครับเวลเวทฮะ2ดาวอ่ะไป งั้นก็เดี๋ยวเราขายอาเฟทิ้งไปแล้วกันนะฮะให้เบลเวทแบกดีกว่าไหนๆก็ไม่มีลุ้น3ดาวแล้วไปหาตัว5บาทตัวอื่นดีกว่าฮะรอลุ้น K'Sante ครับ ได้เงินทุนมาสุ่มนิดหน่อยเดี๋ยวสุ่มกันในรอบต่อไปแล้วกันนะครับเก็บเงินดอกเบี้ยสัก1บาทฮะรอบนี้ครับเจอกับ Challenger ฮะก็จะมีเป็นเวอร์วิก item จัดเต็มพร้อมกับเอทอกครับยังไม่2ดาวฮะก็เรียบร้อยเลยชนะไปฮะ ไลฟ์มาไฮเมนิเกอร์มา ไซออนเพิ่งจะ2นะฮะหมดแล้วครับตังครับไฮเมนิเกอร์ขายทิ้งไปฮะอ่ะเดี๋ยวพักไว้แค่นี้ฮะจริงๆขายอาลีได้นะเดี๋ยวขอที่นึง ไม่มี ซ้ำกันบานเบอร์ฮะที่ไม่ซ้ำก็น่าจะ K'Sante ฮะอันนี้ก็จะมีลุ้น3ดาวอยู่ตัวเดียวนะครับรอบนี้ฮะก็เจอกับทีมเดิมเลยได้เอท็อกมาเพิ่มในครั้งอีก1ตัวฮะรอขึ้น2ดาวเหมือนกันอ่ะไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับเบลเวตของเรายังไม่ตายฮะได้ตีฟรีอยู่มีเด้งเลือดจาก skill ของตัวเองนะฮะยื้อชีวิตมาได้อีกนิดหนึ่งฮะชนะไป โอเคครับได้เงินจากคลิปนิดหน่อยนะฮะและมาดูไอเทมกันฮะไอเทม อาจจะหยิบให้ตัวแนวหน้าอย่าง K'Sante ครับตอนนี้ยังไม่มีไอเทมเลยนอกจากจะขายนาซัตทิ้งไปนะครับก็เป็น Dragon Claw แล้วกันนะฮะเจาะเกาะกายภาพเรามีแล้วจากลาซิสเปอร์แต่กันเวทเรายังไม่มีครับอ่ะจัดไป โอ้โหไฮเมเกอร์รัวๆเลยวันนี้เราข้ามไปแล้วกันครับไลท์2ดาว2ตัวข้ามไปฮะ เรียบร้อย K'Sante 3ดาว เมื่อตัวแบกมันปั้นไม่ขึ้นก็เอาตัวแท้งขึ้น3ดาวมันไปเลยนะฮะ <laughs> อ่ะโอเครอบนี้ครับเจอกับทีม4บาท5บาทเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ PR ลี2ดาวเอท็อก2ดาวแต่หายไปหมดแล้วฮะ skill เดียวของ K'Sante ชนะไป ไลท์ครับ2ดาว2ตัวฮะเอาอีกสักตัวไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับลองดูวันนี้อาริไม่ค่อยมานะครับเอท็อกก็ไม่2ดาวเลยจะเหลือก็แต่ตัวที่คนไม่ค่อยเล่นครับมันก็คือขึ้น2ดาวได้ง่ายฮะอ่ะจัดไปขึ้น3ดาวโชว์ไปอีกสักตัวเลย หมดแล้วฮะตังอ่ะขายเอท็อกทิ้งไปครับมาแล้วฮะไลท์ขายไปฮะเบลเวตอีก2ตัวฮะไลท์ไม่มาครับหมดเวลาซะแล้วมีคนมากดดันอีก <laughs> โอเคฮะถ้ามีเวลาอาจจะได้3ดาวนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็2ทีมสุดท้ายนะเขาไม่ได้เล่นไลท์ครับเขาเล่นอาริเขาเล่นเอท็อกเขาเล่นไฮบินิเกอร์แล้วก็เบลเวตนะฮะ อ่ะจบครับ ล้างบอร์ดกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะวันนี้อยู่กันกับ K'Sante ฮะตัวที่ไม่ได้มีคนเล่นสักเท่าไหร่นะครับอาเฟมีคนเล่นผมปั้นไม่ขึ้นเลยได้แค่2ดาวไม่มีแวว3เลยนะครับจริงๆกะว่าจะเล่นอาเฟขึ้น3แหละมาตั้งแต่ตัวแรกๆไอเทมก็เตรียมไว้ให้ทั้งนั้นเลยแต่ไปไม่ถึงฝันกลายเป็น K'Sante ที่แบกซะอย่างนั้นอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับและขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ